เริ่มต้นอาชีพใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่จะไปได้ไกล งานด้านวิชาการก้าวหน้าก้าวไกล
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
เรามาต่อคนเกิดปีลิง แหมดาวดีครับตัวเจี๊ยอิง ให้เปรียบเสมือนคุณกำลัง จะไปหาความรู้ใหม่ๆไปโรงเรียนแม่จูงไป ใครเคยเป็นเด็กไหมครับ ถ้าพ่อแม่พาไปไหนแล้วก็พาไปด้วยเรารู้สึกสบายใจอ่ะหนึ่งอาหารการกินดีออกไปกับพ่อแม่ เอ่อท่านก็พาไปพบคนดีๆสบายใจกลับมาก็มีของฝากติดไม้ติดมือมีของเล่น อย่างผมเนี่ยตอนเด็กๆนะครับถ้า เตี่ยพาไปไหนแล้วกลับมาได้ซื้อของติดมือมาตลอด ส่วนแม่ไม่ค่อยพาเพราะแม่จะอยู่ค้าขายอยู่ที่บ้านครับ ฉะนั้นคนเกิดปีลิงชื่อเสียงจะดี ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่มักจะช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุน เป็นอย่างมากเริ่มต้นอาชีพใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่จะไปได้ไกลงานด้านวิชาการก้าวหน้าก้าวไกลเหมาะกับนักเรียนนักศึกษา ที่จะเริ่มต้นการขยันขันแข็งจัดโต๊ะเรียนใหม่เป็นการดีนะครับโชคเสี่ยงไม่มี มีโชคเงินเก็บอย่างเดียวแต่สุขภาพคนที่อยู่รวมเป็นกงสีให้ดูแลเอาใจใส่แม่ของตัวเองด้วยเพราะสุขภาพท่านจะไม่แข็งแรงเดือนนี้ท่านเหนื่อยมากครับ เรามาถึงคนเกิดปีไก่ เจอเพียงอิงเจอเพียงอิงแล้วชงปี คุณอย่าลืมนะครับ ปีนี้กระต่ายกับไก่ชงกัน อ่าแล้ว กระต่ายวันนี้เจอแพะตัวเพียงอิง ความคิดความอ่านล้นก้าวหน้าก้าวไกลไปมากมโนมากเกินไปคิดว่าอย่างโน้นคิดว่าอย่างนี้แต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะถูกกดดันคือตัวชงกดเอาไว้แต่ตัวดิ้นให้มาไปพอไปแล้วโดนล็อกไปแล้วโดนล็อกอันนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าหมดหวังและเหี่ยวหัวใจนะครับฉะนั้นคนเกิดปีไก่เดือนนี้สุขภาพไม่ดีมีโอกาสป่วย ธรรมดาจีนบอกว่ามีเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นคน สมัยก่อนนะครับออกลูกไม่ออก เออเออคำนี้เนี่ยมันคนจีนออกลูกไม่ออก คนไทยเรียกว่าเป็นแม่นาคนะฉะนั้นใครที่มีคนท้องอยู่ในบ้านใกล้หมอเป็นพิเศษอย่ามั่นใจอะไรนะครับ ให้ระวังการขัดแย้งกับภายในครอบครัวนะครับ เรามาดูต่อคนเกิดปีหมา เกียบใช้เจอเกียบใช้ เกียบใช้ในการแย่งชิงต่อสู้ คุณเคยสังเกต เวลาหมาอยู่เป็นฝูงนะ มีอะไรสักตัวมันวิ่งไปช่วยกันกัด แต่ถ้าไม่มีอะไรมันจะกัดกันเองแต่นี้เหมือนกันครับ ให้ระวังคนที่เคยช่วยเหลือคนที่ทำงานด้วยกันเขาไม่ใช่จะมาทำร้ายคุณแต่เขาผิดพลาดแล้วก็จะโยนบาปมาให้ถึงคุณฉะนั้นคนเกิดปีหมาในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของการแตกหัก แยกกันเลยเลิกกันทะเลาะกันไม่ไปมาหาสู่กันครับแล้วก็สุขภาพไม่แข็งแรงอุปสรรคมีมากมายครับแย่งทำมาหากินแย่งของกันฉะนั้นผลประโยชน์แบ่งให้ลงตัว อย่าเอาเปรียบเขาแล้วคุณก็จะไปได้ดี เรามาถึงคนเกิดปีหมูสุดท้ายของสิบสองนักษัตรนะครับชิกสัว ท่านที่เรียนดวงจีนใหม่ๆพอชิกสัว คำว่าสัวอยู่ที่ไหนคือตัวร้ายอยู่ที่นั่นแต่ตัวชิกสัวนั้นดีคือตัวยับยั้งความ มั่นใจคุณไว้สักนิดหนึ่งแปลว่ากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะมีคนเฮ้ยพี่อย่าไปนะเฮ้ยพี่อย่านะนะทำให้รู้สึกว่าคุณจิตตกไหม จิตตกอ่ะไอ้ตัวชิกสัวนี่ครับเหมือนเจอนักเลงอันธพาลอย่ามานะ <laughs> เดี๋ยวกูจัดการมึงนะเออขู่อยู่นั่นแหละขู่จนเราฟอนะครับแล้วไม่ใช่มาตัวเดียวถ้ามีชิกสัวเจอตัวอื่นอีกดีมันเจอซ้อนสองตัวเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแพะดินหนัก เมื่อเจอเนี่ยน้ำหมูเปรียบเสมือนน้ำ เราถูกใส่แก้วไว้แล้ว พวกเอาโอ่งมาใส่ซ้อนแก้วอีกคุณได้ออกไปไหนคุณได้ดูเพราะฉะนั้นเดือนนี้หมูเครียดกดดันนะครับให้ระวังการผิดพลาด แต่ตัวคุณเองก็กลัวครับไม่น่าทำฮะเหมือนกับถูกล็อกสองชั้นมีคดีความมีโอกาสแพ้และเสียสตังค์นะครับการงานก็มีปัญหา นี่คือปีหมูครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ